หลายคนในสังคมยังเข้าใจผิดเกี่ยวกับศาสตร์การเรียนจิตวิทยาและนักจิตวิทยา แล้วแท้ที่จริงแล้วนักจิตวิทยาคืออะไรทำไมถึงสำคัญ และนักจิตวิทยานั้นมีอยู่ทั้งหมดกี่ประเภท คลิปนี้ มีคำตอบ สวัสดีครับทุกๆคนสำหรับคลิปในวันนี้ เราจะมาพูดถึงภาพรวมเกี่ยวกับศาสตร์จิตวิทยากันครับว่ามันคืออะไรและมันสำคัญอย่างไร หากคุณเป็นคนที่ไม่ได้สงสัยว่ามันเป็นอย่างไรมันสำคัญอย่างไร ก็ไม่เป็นไรครับก็ฟังเพลินๆเอาก็ได้ เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่สงสัยและก็ถ้าสงสัยอะไรก็ต้องหาคำตอบให้ได้ แต่ถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่สงสัยเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ คุณเปิดมาถูกคลิปแล้วครับ เพราะคลิปนี้จะมีคำตอบให้กับคุณ คือ เรื่องราวที่ผมจะเล่าในวันนี้ก็จะเป็นภาพรวมเกี่ยวกับจิตวิทยากันครับว่ามันคืออะไรเนาะ มันสำคัญอย่างไรอะไรแบบนี้ เพราะว่าผมเห็นว่าช่วงหลังๆเนี่ยคนก็เริ่มที่จะสนใจศาสตร์นี้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นจิตวิทยาพัฒนาตัวเอง หรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วก็มีน้องๆหลายๆคนเนี่ยเขาก็สนใจที่จะอยากเรียนคณะเกี่ยวกับจิตวิทยากันอะไรแบบนี้ก็จะมาบอกเล่ากันนะครับ มาเล่าเรื่องราวกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยศาสตร์เนี้ยมันเป็นอย่างไรกันแน่เนาะก่อนอื่นต้องออกตัวกันก่อนนะครับว่าผมเนี่ยอาจจะไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์จิตวิทยามากนักนะก็เอาเป็นว่าสำหรับตัวผมเนี่ยก็คือมีความสนใจมาระดับหนึ่งแล้วกัน แล้วก็ตัวเองเนี่ยได้เรียนจบปริญญาโทนะครับสาขาจิตวิทยาพัฒนาการที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร หรือว่ามศวนั่นเองนะก็คิดว่าก็คงจะมีความรู้ระดับหนึ่งเกี่ยวกับศาสตร์จิตวิทยาที่พอที่จะเอามาทำเป็นคลิปได้ที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวมาเล่าเป็น storytelling ได้ว่า แท้จริงแล้วเนี่ยศาสตร์นี้มันคืออะไรกันแน่นะครับก็คิดว่าตัวเองเนี่ยน่าจะมีความรู้ระดับหนึ่งแหละที่พอที่จะถ่ายทอดได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยตัดสินใจว่ามาทำคลิปนี้กันในการเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับจิตวิทยากันว่ามันสำคัญอย่างไรนะครับแล้วก็นักจิตวิทยาเนี่ยมีทั้งหมดกี่ประเภทและที่สำคัญที่สุดก็คือความเข้าใจผิดเกี่ยวกับคนในสังคมที่ยังเข้าใจผิดเกี่ยวกับจิตวิทยากันอยู่นะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็ยังมีความเข้าใจผิดเช่น นักจิตวิทยาเนี่ยอ่านใจคนได้นะครับ เรียนจิตวิทยามาก็ต้องรู้สิว่าพฤติกรรมแบบนี้มันแปลว่าอะไรอะไรแบบนี้รวมไปถึงความเข้าใจผิดบางอย่างอย่างเช่น เรียนจิตวิทยาอะไรมาก็เหมือนกันอะไรแบบนี้นะก็เป็นความเข้าใจผิดบางอย่างเหมือนกันที่ถือว่าเป็นความเข้าใจผิดซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดกันในคลิปนี้ครับว่าแท้จริงแล้วเนี่ยมันคืออะไรครับนะเดี๋ยวเราไปเข้าเรื่องกันเลยครับ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนครับว่าจิตวิทยานั้นมีความหมายว่าอย่างไรนะ จิตวิทยาเนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยใช้คำว่า psychology นะครับ psychology เนี่ยเราก็จะแยกออกเป็น2คำก็คือคำว่า psycho กับ logy นะครับซึ่ง2คำนี้เป็นคำที่เป็นภาษากรีกโบราณนะ psycho เนี่ย ความหมายในภาษาอังกฤษก็คือ soul soul ที่แปลว่าจิตวิญญาณนะครับ logy ก็คือ logic นั่นเองก็คือเกี่ยวกับความรู้อะไรพวกนี้นะเกี่ยวกับศาสตร์เกี่ยวกับการศึกษาความรู้อะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นสองคำนี้มารวมกันแปลเป็นความหมายตรงๆ ก็คือประมาณว่าศาสตร์ที่ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องราวของความรู้สึกและจิตวิญญาณของมนุษย์ ถ้าแปลเป็นภาษาตรงๆ แต่ถ้าแปลเป็นภาษาปัจจุบันนี้นะครับให้เข้าใจอย่างตรงไปตรงมาอย่างง่ายๆ แล้วก็เข้าใจด้วย concept ของจิตวิทยาในยุคปัจจุบันนี้ มันก็หมายถึงว่าเป็นศาสตร์ที่ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องราวของความรู้สึกของมนุษย์ เรื่องราวเกี่ยวกับ mindset ความคิด ความเชื่อนะครับ และที่สำคัญที่สุดก็คือพฤติกรรมที่แสดงออกมา อาจจะเป็นทั้งพฤติกรรมภายในและพฤติกรรมภายนอก ของมนุษย์ เป็นการศึกษาครับนะศึกษาโดยออนบนหลักวิทยาศาสตร์ นี่คือจิตวิทยาครับ ถามว่าศึกษาไปทำไม ศึกษาไปเพื่อที่จะรู้สาเหตุ รู้ต้นตอว่าทำไมมนุษย์ถึงแสดงพฤติกรรมแบบนี้ รู้เพื่ออะไร รู้เพื่อที่จะสามารถที่จะเอาไปทำนายคาดการณ์ล่วงหน้าได้นะครับว่า ทำไมสาเหตุเนี่ยมันถึงเป็นแบบนี้นะทำไมคนเราเนี่ยถึงมีพฤติกรรมแบบนี้ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเอาข้อมูลที่เรารู้สาเหตุเนี่ยไปใช้ในการทำนายนะครับ ใช้ในการคาดการณ์นะครับ เพื่อที่จะเอามาปรับปรุงแก้ไขปรับพฤติกรรม หรือว่าเอามาช่วยเหลือรักษาเกี่ยวกับทางด้านของจิตใจนะครับนะก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้น โดยที่จิตวิทยาเนี่ยก็จะเน้นเรื่องของร่างกายและจิตใจครับ เพราะว่ามันควบคู่กันไป แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยความเชื่อพื้นฐานของนักจิตวิทยาเนี่ยก็คือเราจะ แคร์เรื่องเกี่ยวกับจิตใจมากกว่า เพราะว่าจิตใจเนี่ยมันเป็นเรื่องของรากฐานที่จะส่งผลไปต่อร่างกายครับ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยร่างกายมันก็ส่งผลมาถึงจิตใจเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับระบบสมอง หรือว่าเรื่องเกี่ยวกับระบบสารสื่อประสาทในสมอง ก็จะส่งผลต่อความรู้สึกของคนเหมือนกัน มันก็จะเกี่ยวข้องกันครับทั้งร่างกายและจิตใจ เอาเป็นว่าสรุปง่ายๆเลยก็คือจิตวิทยาเป็นศาสตร์ที่ศึกษาเกี่ยวข้องกับความเชื่อ เกี่ยวข้องกับ mindset เกี่ยวข้องกับความคิด เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมของมนุษย์ เพื่อที่จะรู้ถึงสาเหตุว่าทำไมมนุษย์ถึงแสดงพฤติกรรมนั้น และเราจะมีวิธีในการที่จะช่วยเหลือเขาอย่างไร ประมาณนี้แล้วกันครับ ก็แปลเป็นภาษาง่ายๆ กันว่าจิตวิทยาคืออะไรครับ มาถึงเรื่องราวเกี่ยวกับความเข้าใจผิดเกี่ยวกับศาสตร์จิตวิทยาและนักจิตวิทยาครับที่คนในสังคมหลายๆ คนยังเข้าใจกันผิดอยู่ ก็ผมขอเอามาพูดทั้งหมด 3 หัวข้อใหญ่ๆ แล้วกันนะที่ผมพบเจอมาเยอะๆ เกี่ยวกับความเข้าใจผิดตรงนี้นะครับ ก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่ามีอะไรบ้างที่คนในสังคมเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดหรือคลาดเคลื่อนไปเกี่ยวกับเรื่องราวของจิตวิทยา และในความเป็นจริงแล้วมันเป็นอย่างไรครับ ความเข้าใจผิดแรกก็คือนักจิตวิทยาเป็นอาชีพที่ไม่สำคัญครับ คือหลายๆ คนในสังคมเนี่ยมองว่าอาชีพนักจิตวิทยาเนี่ยมันดูไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นักถ้าเทียบกับอาชีพอื่นๆ เพราะว่าด้วยความที่ว่า อาจจะดูเป็นอะไรที่เป็นนามธรรมมากกว่ารูปธรรมจับต้องไม่ค่อยได้ แล้วก็หากว่าเรามีสิ่งที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจอยู่แล้ว เราก็ไม่จำเป็นต้องเข้าไปหานักจิตวิทยา หรือว่าความเชื่อบางคนเนี่ยยังมีความเชื่ออยู่เลยว่าหากว่าเราเนี่ยเข้าไปหานักจิตวิทยาเนี่ยแปลว่าเราเนี่ยต้องมีความผิดปกติทางจิต อาจจะเกิดความอายต่อคนอื่นอะไรแบบนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นความเชื่ออย่างหนึ่งที่ผิดไปนะในความเป็นจริงเนี่ยเราก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็อยากเชื่อยังไงก็เชื่อได้นะครับ ก็อันนี้แล้วแต่คนนะครับ ถ้าเกิดเชื่อว่าแบบเรามีที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจอยู่แล้ว โดยที่ไม่ต้องใช้นักจิตวิทยา และคุณสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสงบสุข มีความสุข และไม่มีปัญหาในการใช้ชีวิตก็จบก็แค่นั้นก็ไม่ได้ว่าอะไรกันนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นความเชื่ออย่างหนึ่งที่ว่าอันที่จริงแล้วเนี่ยนักจิตวิทยาเนี่ยมีความสำคัญครับนะเพราะว่านักจิตวิทยาเนี่ยจะเป็นคนที่คอยดูแลคุณทั้งเรื่องเกี่ยวกับร่างกายและจิตใจ โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับจิตใจและความรู้สึก นักจิตวิทยาเนี่ยก็คือจะช่วยเหลือคุณในเรื่องเกี่ยวกับความรู้สึกเกี่ยวกับจิตใจนะครับในการที่จะปรับคุณนะครับ หากคุณมีปัญหาคุณมีความทุกข์ในการใช้ชีวิตนะครับ หลักๆเนี่ยเราจะดูตรงที่ว่าคุณจะมีปัญหาในการใช้ชีวิตไหมคุณมีความสุขในการใช้ชีวิตไหมคุณทำงานได้ไหมเรียนได้ไหมถ้าหากว่าคุณมีปัญหาพวกนี้เข้าพบนักจิตวิทยาเลยครับเขาจะช่วยเหลือคุณได้นะเขาก็จะหาวิธีแก้ไขให้กับคุณ ไม่ว่าจะเป็นศาสตร์อะไรก็แล้วแต่อันนี้อยู่ที่ศาสตร์ เฉพาะละว่าเขาเรียนมาด้วยวิธีการรักษาอย่างไรนะครับ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยเขาพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณอยู่แล้ว ในการช่วยเหลือเรื่องเกี่ยวกับความรู้สึกและจิตใจของคุณ เพราะว่าคุณอย่าลืมว่ารากฐานที่สำคัญที่สุดของชีวิตมนุษย์เนี่ยมันอยู่ที่จิตใจและความรู้สึกนะครับ ถ้าความรู้สึกและจิตใจดีเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อด้านอื่นๆ ในชีวิตดีไปด้วยอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็แล้วแต่เนี่ยนักจิตวิทยาเนี่ยถือว่าเป็นศาสตร์หนึ่งที่สำคัญนะครับเป็นนักวิชาชีพหนึ่งที่สำคัญเลยใช้คำนี้แล้วกัน เพราะว่าเป็นนักวิชาชีพเฉพาะที่ไม่ใช่ใครทำก็ได้ และที่สำคัญที่สุดก็คือต้องทำด้วยใจ จิตวิทยาหากเรียนแล้วไม่ชอบไม่มีใจที่จะเรียน จะเรียนด้วยความทุกข์ครับ และจะทำอาชีพนั้นได้ยากมาก เพราะว่าคุณไม่มีใจในการทำอาชีพนั้น จิตวิทยาเป็นอาชีพที่ต้องทำด้วยใจ เพราะฉะนั้นหากว่านักจิตวิทยาคนนั้นเขาทำด้วยใจขึ้นมา แปลว่าเขาพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณอย่างแท้จริงจากใจจริงของเขา เพราะฉะนั้นนักจิตวิทยานั้นจึงมีความสำคัญมากๆครับ อันนี้คือข้อเท็จจริงข้อแรกครับ ความเข้าใจผิดข้อที่ 2 ก็คือ นักจิตวิทยาสามารถอ่านใจคนได้ รู้ว่าคนคนนี้แสดงพฤติกรรมแบบนี้ออกมา แปลว่าอะไร อันนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นความเข้าใจผิดของหลายๆคนในสังคมครับนะซึ่งหลายๆคนพอรู้ว่าผมเรียนจิตวิทยามาเขาก็เข้าใจว่าผมเนี่ยอ่านใจคนได้หรือว่านักจิตวิทยาที่เป็นนักวิชาชีพหลายๆคนก็เจอปัญหานี้เหมือนกันนะ อันที่จริงเนี่ย นักจิตวิทยาเนี่ยก็เป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งเพราะฉะนั้นอ่านใจคนไม่ได้ครับไม่ใช่พระเจ้านะครับจะได้อ่านใจคนได้ไม่ได้นะครับ อันนี้ keyword สำคัญนะครับไม่มีใครรู้จักตัวเขาดีเท่ากับตัวเขาเองเพราะฉะนั้น เราไม่มีทางที่จะรู้จักตัวเขารู้เรื่องเกี่ยวกับความรู้สึกของเขาดีเท่ากับคนคนนั้น นึกออกไหมเราจะไม่มีทางรู้จักเขาดีเท่ากับตัวเขาเองเพราะฉะนั้นยังไงก็แล้วแต่นักจิตวิทยาก็เป็นแค่มนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งจะไปรู้จักตัวเขาดีเท่ากับตัวเขาเองได้อย่างไรจะไปอ่านใจเขาได้อย่างถูกต้อง 100% ได้อย่างไรจริงไหมเพราะเราไม่ใช่เขา อันนี้ก็เป็น keyword สำคัญอย่างหนึ่งที่อยากจะฝากบอกเอาไว้ครับว่าเป็นความเข้าใจผิดอย่างหนึ่งนะแต่ว่าสิ่งที่นักจิตวิทยาสามารถทำได้ก็คือเราพอจะใช้ทฤษฎีทางจิตวิทยาที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามันใช้งานได้จริงในทางวิทยาศาสตร์และทางสถิติครับในการเอามา on base ว่า ถ้าเกิดว่าคนคนนี้แสดงพฤติกรรมแบบนี้เราก็จะใช้ทฤษฎีนี้ในการจับแล้วก็พอที่จะใช้ในการอ้างอิงว่าเขาอาจจะแสดงพฤติกรรมนี้ออกมาตามทฤษฎีนี้เพราะเกิดจากสาเหตุนี้ตามทฤษฎีนี้อะไรแบบนี้ครับนะอันนี้คือสิ่งที่นักจิตวิทยาสามารถทำได้แต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยมนุษย์เนี่ยก็ค่อนข้างจะมีความซับซ้อนบางครั้งมันก็ไม่เป็นไปตามทฤษฎีนะครับเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยก็อาจจะผิดพลาดกันได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยแสดงพฤติกรรมแบบนี้ออกมาเนี่ยคาดว่าน่าจะเกิดจาก อันนี้โดยใช้ทฤษฎีคนนี้มาจับแต่ว่า ในชีวิตจริงเนี่ยมันก็มนุษย์มีความหลากหลายครับมันก็อาจจะไม่ตรงตามทฤษฎีอย่างเดียวคนนี้อาจจะไม่ดันอาจจะมีพฤติกรรมแบบนี้แต่ว่าไม่ตรงตามทฤษฎีนี้ก็ได้อะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่เสมอไปนะแต่ว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยนักจิตวิทยาเนี่ยก็จะสามารถที่จะ on base ทฤษฎีได้ก็คือใช้ทฤษฎีมาช่วยจับว่าคนคนนี้แสดงพฤติกรรมแบบนี้ออกมาเนี่ย ตามหลักของใคร แล้วพอเราพอรู้ปุ๊บว่าน่าจะมีที่ยึดละว่าน่าจะมาจากทฤษฎีนี้นะเราก็จะสืบสาวต่อไปได้ครับว่าพฤติกรรมนี้เกิดขึ้นจากอะไรนะอะไรแบบนี้แล้วก็สืบต่อไปได้ว่าเราจะมีวิธีในการช่วยเหลือเขาอย่างไรหาสาเหตุแล้วก็ช่วยเหลือรักษาเขาอย่างไรครับโดยที่ on base บนทฤษฎีนั้นตามการอ้างอิงของทฤษฎีที่ได้รับการยืนยันมาทางจิตวิทยาโดยการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ครับ ความเข้าใจผิดข้อที่3ก็คือ เรียนจิตวิทยาอะไรมาก็เหมือนกันนักจิตวิทยาอะไรก็เหมือนกัน อันที่จริงแล้วเนี่ยมันไม่เหมือนกันครับนะก็คือเป็นนักจิตวิทยาเหมือนกันก็จริงเรียนศาสตร์เดียวกันมาก็จริงแต่ว่ามันก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับรายละเอียดที่แตกต่างกันออกไปมันก็จะมีสายเฉพาะทางที่แตกต่างกันออกไปซึ่งแต่ละสายก็จะมีสโคปที่ไม่เหมือนกันก็คือจะเน้นเจาะลึกไม่เหมือนกันนั่นเองนะอย่างจิตวิทยาเนี่ยหลักๆในประเทศไทยก็อาจจะมีจิตวิทยาคลินิกจิตวิทยาให้คำปรึกษาจิตวิทยาพัฒนาการนะครับจิตวิทยาอุตสาหกรรมอะไรแบบนี้ซึ่ง โดยทั้งหมดเนี่ยอาจจะเรียนทฤษฎีบางทฤษฎีมาจะคล้ายๆกันนะครับ on base ทฤษฎีมาคล้ายๆกัน แต่ว่าจะเจาะลึกคนละประเด็นและคนละด้านกัน เพื่อเอาไปใช้งานในศาสตร์ที่เป็นศาสตร์เฉพาะคนละด้านกันนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่น ทฤษฎีของฟรอยด์นะครับเรื่องเกี่ยวกับจิตใต้สำนึกของฟรอยด์อย่างเงี้ยก็จะเรียนมาเหมือนกันอะไรแบบนี้ เพราะว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นพื้นฐานของจิตวิทยาเนาะก็จะเรียนมาเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็อาจจะเรียนเหมือนกัน หรือว่าทฤษฎีของสกินเนอร์เรื่องเกี่ยวกับการเสริมแรง เรื่องเกี่ยวกับเงื่อนไขของการกระทำเขาเรียกว่าการวางเงื่อนไขแบบการกระทำนะครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับการเสริมแรง เกี่ยวกับการทำโทษ หรือว่าการให้รางวัลอะไรแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นจิตวิทยาสายไหนก็อาจจะเรียนมาเหมือนกันนะครับแต่ว่าวิธีเอาไปใช้งานเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปผมยกตัวอย่างอย่างเช่น หากว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับทฤษฎีของฟรอยด์นะครับเรื่องเกี่ยวกับจิตใต้สำนึกจิตสำนึกอะไรแบบนี้นะครับก็อาจจะเอามาใช้เกี่ยวกับในทางจิตวิทยาให้คำปรึกษาก็จะเน้นเอามาใช้ในเรื่องเกี่ยวกับการเข้าใจจิตใต้สำนึกของผู้มารับคำปรึกษา เพื่อที่จะใช้ในการช่วยเหลือหาสาเหตุ แล้วก็ใช้ในการเคาะสะท้อนออกไปตามเทคนิคทาง counseling นะครับตามเทคนิคจิตวิทยาให้คำปรึกษา เพื่อที่จะ ช่วยเหลือ ผู้มาให้คำปรึกษา คือใช้ทฤษฎีของฟรอยด์เนี่ยมา ช่วยในเรื่องเกี่ยวกับการเข้าใจจิตใต้สำนึกของผู้มาให้คำปรึกษา แล้วก็อาจจะใช้เทคนิคการสะท้อนกลับ หรือว่าการที่ทำให้เขาเข้าใจตัวเองมากขึ้นอะไรแบบนี้ เพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ย ปรับเรื่องเกี่ยวกับอารมณ์ช่วยเหลือเขาอะไรแบบนี้ทำให้เขาเนี่ยมีภาวะทางอารมณ์ที่ดีขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะใช้ทฤษฎีของฟรอยด์เนี่ยมาช่วยในการเข้าใจจิตใต้สำนึกแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นจิตวิทยาพัฒนาการก็จะใช้ทฤษฎีของฟรอยด์เนี่ยในการมาอ้างอิงเกี่ยวกับพัฒนาการของเด็กในแต่ละช่วงอายุ เช่น ฟรอยด์เนี่ยเขาได้บอกว่า เด็กเนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดเนี่ย5ขั้นหรือว่า5 stage อะไรแบบนี้ตามช่วงอายุที่แตกต่างกันออกไปนะครับ แล้วก็มันก็จะส่งผลหรือว่ามีความสัมพันธ์เรื่องเกี่ยวกับจิตใต้สำนึกเหมือนกัน แต่ว่าหลักๆก็คือจิตวิทยาพัฒนาการก็จะใช้ทฤษฎีของฟรอยด์เนี่ยในการอ้างอิงเกี่ยวกับพัฒนาการของมนุษย์ เช่น ทฤษฎีของฟรอยด์เนี่ยบอกว่ามนุษย์เนี่ยมี5ขั้นใช่ไหมในแต่ละช่วงอายุเนี่ยตามธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยในแต่ละช่วงอายุเนี่ยก็จะมีแต่ละขั้นก็จะเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะอะไรแบบนี้ใช่ไหมทีนี้เนี่ยทฤษฎีของฟรอยด์ในนักจิตวิทยาพัฒนาการเนี่ยเขาก็จะใช้ในการอ้างอิงนะครับว่าเด็กคนนี้มีพัฒนาการตรงตามทฤษฎีของฟรอยด์ไหมถ้าตรงตามก็แปลว่ามีพัฒนาการที่สมวัยแต่ถ้าไม่ตรงก็แปลว่าเด็กคนนั้นมีพัฒนาการที่ไม่สมวัยอาจจะล่าช้ากว่าวัยหรือว่าพัฒนาการเกินวัยอะไรแบบนี้นะครับก็จะเอามาใช้ที่แตกต่างกันคือเรียนฟรอยด์มาเหมือนกัน แต่ว่าเอามาใช้ในคนละมุมกันอะไรแบบนี้ครับหรือว่าอีกกรณีหนึ่งก็คือจิตวิทยาพัฒนาการกับจิตวิทยาอุตสาหกรรม อย่างจิตวิทยาอุตสาหกรรมแบบนี้เขาก็จะเน้นเรียนเกี่ยวกับทฤษฎีมัสโลว์เงี้ย5ขั้นของมัสโลว์เนี้ยเพื่อที่จะเอามาใช้ในการสร้างแรงจูงใจให้กับพนักงานเอามาใช้ในการที่จะมา พูดคุยเกี่ยวกับ ทางด้านเกี่ยวกับธุรกิจนะครับเพราะว่าจิตอุตสาหกรรมเนี่ยก็จะออกแนวเชิง HR เชิงบริหารอะไรแบบนี้ใช่ไหมก็อาจจะเอามาใช้ในเชิงการตลาดอะไรแบบนี้นะก็จะเรียนมัสโลเพื่อเอามาใช้แบบนั้นนะหรือว่าสร้างแรงจูงใจให้กับพนักงานให้พนักงานมีแรงจูงใจอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าพอเป็นทฤษฎีทางจิตวิทยาพัฒนาการปุ๊บหรือว่าเราเรียนสายพัฒนาการปุ๊บเนี่ยก็จะไม่ค่อยเน้นเรียนเรื่องเกี่ยวกับทฤษฎีของมัสโล5ขั้นมัสโลเนี่ยก็จะไม่เน้นเรียนเพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับพัฒนาการของมนุษย์โดยตรงแต่ว่าจะมาเน้นเรียนทฤษฎีอื่นๆแทนเช่นทฤษฎีทางสติปัญญาของเพียเจ4ขั้นหรือว่าทฤษฎีทางจิตสังคมของอีริกสันทั้ง8ขั้นเพราะว่าทฤษฎีพวกนี้มันเกี่ยวข้องกับพัฒนาการของมนุษย์มากกว่าทฤษฎี เรื่องของมัสโลอะไรแบบนี้มันจะไม่ได้เกี่ยวกันกับพัฒนาการของมนุษย์โดยตรงอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีรายละเอียดของมันอีกว่า ในแต่ละสาขาของจิตวิทยาเนี่ยก็จะมีในส่วนที่เรียนเหมือนกันแต่ว่าเอาไปใช้คนละมุมกันแต่ว่ามันก็จะมีบางส่วนที่ว่าเน้นเรียนต่างกันครับนะเพราะฉะนั้นนักจิตวิทยาไหนๆก็ไม่เหมือนกันครับนะมันขึ้นอยู่ว่าคุณเรียนเอกไหนเรียน major ไหนนะครับเรียนเอกสาขาไหนมันก็จะเอาไปใช้ในสาขานั้นที่แตกต่างกันออกไปเพราะฉะนั้นความชำนาญของนักจิตวิทยาก็จะแตกต่างกันออกไปเช่นนักจิตคลินิกก็จะเน้นเรื่องราวเกี่ยวกับโรคทางจิตเวชอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่านักจิตวิทยาพัฒนาการก็จะเน้นเรื่องเกี่ยวกับการคัดกรองพัฒนาการของมนุษย์อะไรแบบนี้ก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับแต่ว่ามันก็จะมีบางกรณีที่เอามาใช้คาบเกี่ยวกันได้เช่นทฤษฎี5ขั้นของมัสโลนะครับที่บอกว่าขั้นแรกเนี่ยก็คือจะต้องมีเรื่องเกี่ยวกับปัจจัย4ใช่ไหมขั้นที่2คือเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยใช่ไหมบางทีเนี่ยนักจิตวิทยาพัฒนาการเขาก็เอามาประยุกต์ใช้ได้เหมือนกันเช่นเอามาประยุกต์ใช้ว่างั้นเด็กเนี่ยก็ต้องมีเรื่องราวเกี่ยวกับปัจจัย4ก่อนแล้วเด็กก็ต้องการความปลอดภัยในชีวิตอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันครับก็คือเป็นการประยุกต์ใช้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการเน้นการใช้งานตามทฤษฎีเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปตามสาขาตามความเฉพาะทางที่เรียนในแต่ละสาขาของจิตวิทยานั้นๆครับ ทีนี้มาถึงอีกหนึ่งคำถามครับก็คือคำถามที่ว่าแล้วศาสตร์จิตวิทยาเนี่ยมีอยู่ทั้งหมดกี่สาขาแล้วนักจิตวิทยาเนี่ยมีนักจิตอะไรบ้างนะก็ในประเทศไทยเนี่ยมันก็จะแบ่งได้เป็นใหญ่ๆประมาณนี้ครับนักจิตวิทยาคลินิกสำหรับนักจิตวิทยาคลินิกเนี่ยก็จะเน้นเรียนเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับการรักษาการบำบัดโรคทางจิตเวชนะครับหรือว่าการช่วยเหลือผู้คนที่เป็นโรคทางจิตเวชนะก็อาจจะเรียนครอบคลุมจนกระทั่งไปถึงเรื่องเกี่ยวกับการใช้ยาและการวินิจฉัยโรคทางจิตเวชตามคู่มือวินิจฉัยโรคทางจิตเวช DSM-5 เลยนะครับก็จะเข้าใจเกี่ยวกับกลุ่มโรคเช่นโรคซึมเศร้าโรคแพนิคนะครับโรคอะไรอีกอะ OCD อะไรเงี้ยย้ำคิดย้ำทำนะครับโรคเกี่ยวกับวิตกกังวลอะไรแบบนี้นะรวมไปถึงกลุ่ม หมวดทางด้านฝั่งเด็กพิเศษบางกลุ่มเช่นออทิสติกสมาธิสั้นอะไรแบบนี้ด้วยก็จะเรียนครอบคลุมประมาณนี้นะครับก็เรียนเพื่อที่จะเข้าใจนะครับแล้วก็นำไปรักษาอะไรแบบนี้หรือว่าบำบัดอะไรแบบนี้ครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนักจิตวิทยาคลินิกก็ต้องมีใบอนุญาตนะครับนะแต่ว่า มันจะมีความต่างนิดนึงตรงที่ว่านักจิตวิทยาคลินิกเนี่ยจะเรียนมาคล้ายๆจิตแพทย์เลยแต่ว่าจะต่างกันตรงที่ว่าจิตแพทย์สามารถวินิจฉัยได้และสามารถจ่ายยาได้แต่นักจิตวิทยาคลินิกเนี่ยจะไม่สามารถจ่ายยาได้และไม่สามารถวินิจฉัยได้ครับ นักจิตวิทยาให้คำปรึกษาสำหรับสาขานี้ก็จะเป็นนักจิตวิทยาที่เน้นเรื่องเกี่ยวกับการให้คำปรึกษาผู้คนโดยที่เน้นการปรับทุกข์ครับว่าง่ายๆก็คือหากคุณมีเรื่องทุกข์ร้อนใจคุณก็เข้ามาพูดคุยกับเขาแล้วก็ นักจิตวิทยาให้คำปรึกษาเนี่ยจะเน้นทางด้านศาสตร์เกี่ยวกับการพูดคุยมากกว่าเกี่ยวกับการทำให้คุณเนี่ยเข้าใจตัวเองสะท้อนทำให้คุณเนี่ยเห็นปัญหาของตัวเองเห็นชีวิตตัวเองมากขึ้นและคุณเนี่ยจะทำความเข้าใจรู้จักตัวเองมากขึ้นอะไรแบบนี้ก็จะนำไปสู่การช่วยเหลือทำให้คุณเนี่ยหาทางออกในชีวิตได้มากขึ้นครับนะก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสำหรับนักจิตวิทยาให้คำปรึกษาเนี่ยก็จะมีเทคนิคในการให้คำปรึกษาเยอะแยะเช่นเทคนิคของการพูดคุยเทคนิคของการนั่งฟังการฟังด้วยการบำบัดใช่ไหมครับหรือว่าเทคนิคเกี่ยวกับการสะท้อนทำให้คุณเข้าใจตัวเองมากขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสุดท้ายเนี่ยนักจิตวิทยาสาขาการให้คำปรึกษาเนี่ยก็จะต้องมีการเก็บชั่วโมงแล้วก็จะต้องมีใบอนุญาตเช่นเดียวกันครับ นักจิตวิทยาพัฒนาการ สำหรับนักจิตวิทยาพัฒนาการเนี่ยจะเน้นเรียนเรื่องเกี่ยวกับธรรมชาติของมนุษย์เกี่ยวกับพัฒนาการของมนุษย์ทั้ง4ด้านก็คือด้านร่างกายด้านสังคมด้านอารมณ์และด้านสติปัญญาโดยที่จะทำความเข้าใจเกี่ยวกับธรรมชาติของมนุษย์ทั้ง4ด้านนี้ตั้งแต่อยู่ในครรภ์จนกระทั่งถึงวัยชรา ก็คือเน้นทุกวัยเลยแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยนักจิตวิทยาพัฒนาการจะเน้นพัฒนาการด้านเด็กและวัยรุ่นเป็นพิเศษเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่มันเป็นช่วงที่เติบโตนะครับก็คือเป็นช่วงที่เด็กกำลังเติบโตเป็นผู้ใหญ่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยหากว่ามีพัฒนาการที่ไม่สมวัยหรือว่ามีพัฒนาการอะไรที่บกพร่องเนี่ยมันก็จะแก้ไขได้เพราะฉะนั้นนักจิตวิทยาพัฒนาการก็เลยอาจจะเน้นเรียนเกี่ยวกับศาสตร์ด้านเด็กและวัยรุ่นมากหน่อยอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็ถามว่าเรารู้ธรรมชาติของมนุษย์ไปเพื่ออะไรรู้ไปเพื่อที่จะรู้ว่าธรรมชาติของมนุษย์นั้นเป็นอย่างไรตามพัฒนาการของแต่ละขั้นของมนุษย์ตามพัฒนาการตามช่วงอายุที่เหมาะสมตามค่าที่เขาหามาทางสถิติทางวิทยาศาสตร์นะครับนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็รู้เพื่อที่จะพอรู้ปุ๊บว่าธรรมชาติเป็นอย่างไรปุ๊บเราก็จะนำไปสู่การประเมิน พัฒนาการของมนุษย์ว่าตรงตามวัยไหมแล้วก็อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับการปรับพฤติกรรมครับว่าหากว่ามีพัฒนาการที่ไม่สมวัยก็อาจจะมีการปรับพฤติกรรมได้ครับก็อันนี้จะเป็นสโคปของนักจิตวิทยาพัฒนาการครับนักจิตวิทยาสังคมสำหรับนักจิตวิทยาสังคมเนี่ยก็จะมาศึกษา เรื่องราวเกี่ยวกับความสัมพันธ์ ปฏิสัมพันธ์ทางสังคม สังคมมีผลต่อมนุษย์อย่างไรนะครับ สังคมมีผลต่อพฤติกรรมของมนุษย์อย่างไรนะครับ รวมไปถึงศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับแรงจูงใจ การอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่มก้อนของมนุษย์อะไรแบบนี้นะครับเรื่องเกี่ยวกับการมีอิทธิพลของมนุษย์ เรื่องราวเกี่ยวกับว่าสังคมมีอิทธิพลกับมนุษย์อย่างไร เพื่อนมีอิทธิพลกับเราอย่างไรอะไรแบบนี้ รวมไปถึงอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับภาวะผู้นำอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ ก็คือ ว่าง่ายๆคือนักจิตวิทยาสังคมเนี่ยก็จะศึกษาเกี่ยวกับศาสตร์ที่ว่าสังคมมีผลต่อพฤติกรรมของมนุษย์อย่างไร และเราจะมีวิธีในการปรับปรุงแก้ไขอย่างไร ช่วยเหลืออย่างไรครับ อะไรประมาณนี้ครับ นักจิตวิทยาการศึกษาสำหรับนักจิตวิทยาการศึกษาเนี่ยก็จะเน้นเกี่ยวกับการศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับการศึกษาครับ เช่น โรงเรียน นักเรียน ครู เราจะมีวิธีเพิ่มแรงจูงใจให้นักเรียนเรียนอย่างไร เราจะมีวิธีทำอย่างไรให้ครูสอนอย่างมีประสิทธิภาพ สื่อการสอนนั้นเหมาะสมกับวัยเด็กไหม แผนการสอนนั้นเหมาะสมกับเด็กไหม การประเมินการสอนเป็นอย่างไรอะไรแบบนี้ แล้วก็อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับว่าทำอย่างไรล่ะที่จะทำให้ ดูแลเรื่องของสภาพจิตใจของเด็กเนี่ยให้พร้อมที่จะเรียนหนังสือ แล้วก็มีประสิทธิภาพในการเรียนมากขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ย เรื่องราวเกี่ยวกับจิตวิทยาการศึกษาเนี่ยก็จะอยู่ในจิตวิทยาครูนะครับ ส่วนใหญ่ครูก็จะต้องเรียนตัวนี้กัน แต่อาจจะอยู่ในวิชาใดวิชาหนึ่งเกี่ยวกับครูครับนะอะไรแบบนี้ พวกหลักสูตรครู พวกสายศึกษาศาสตร์ครุศาสตร์เนี่ยก็จะได้เรียนจิตวิทยาตัวนี้กันครับ นักจิตวิทยาอุตสาหกรรมสำหรับนักจิตวิทยาอุตสาหกรรมเนี่ยก็จะเน้นเรียนเรื่องเกี่ยวกับจิตวิทยาเกี่ยวกับในเชิงอุตสาหกรรม และพวกภาคธุรกิจนะเอาไปประยุกต์ใช้เกี่ยวกับการบริหารคนจัดการคนเกี่ยวกับองค์กรเนาะก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการเพิ่มแรงจูงใจให้กับพนักงานในการทำงานนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับว่าศึกษาเกี่ยวกับสภาพจิตใจ ของพนักงานในการทำงานว่าเป็นอย่างไรอะไรแบบนี้นะครับ ช่วยเหลือพนักงานเกี่ยวกับด้านจิตใจ หรือว่าเรื่องเกี่ยวกับการคัดคนอะไรแบบนี้ครับ คัดคนเข้าทำงาน ความเหมาะสมว่าคนคนนี้ควรทำงานอะไรอะไรแบบนี้ ก็จะออกแนวเป็น HR ครับอะไรแบบนี้ รวมไปถึงอาจจะรวมไปถึงเรื่องเกี่ยวกับการเทรนนิ่งด้วยอะไรแบบนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการ เขาเรียกอะไรอะฝึกงานอะไรเนี้ยฝึกฝนพนักงานอะไรแบบนี้ หรือว่าการที่จะมีการแบบเทรนนิ่งพนักงานอะไรแบบนี้แหละนะครับ แล้วก็รวมไปถึงที่ว่าก็จะมีวิธีทำอย่างไรล่ะที่จะทำให้พนักงานเนี่ยทำงานอย่างมีความสุขอะไรแบบนี้ หรือว่าอาจจะรับคำปรึกษาพนักงานหากพนักงานนั้นมีปัญหา หรือว่ามีความทุกข์อะไรแบบนี้ด้วยนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของนักจิตวิทยาอุตสาหกรรมนะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับศาสตร์จิตวิทยาอื่นๆ อีกที่อาจจะเป็นศาสตร์แยกย่อยอีกทีหนึ่งที่อาจจะเป็นปลีกย่อยละ เช่น จิตวิทยาการวิจัย จิตวิทยาการตลาด จิตวิทยากีฬา จิตวิทยาชุมชน จิตวิทยาเกี่ยวกับสันทนาการอะไรแบบนี้ หรือว่าอาจจะเป็นจิตวิทยาเด็กและครอบครัว จิตวิทยาเด็กที่มีความต้องการพิเศษอะไรแบบนี้นะครับ ก็แล้วแต่ก็มันมีมากมายครับ จิตวิทยาเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพ และเรื่องราวเกี่ยวกับโภชนาการก็มีนะอะไรแบบนี้ อันนี้ก็แล้วแต่ศาสตร์ที่จะแยกด้วยกันไปอีกทีหนึ่งครับ มาถึงบทส่งท้ายแล้วนะครับ ก็ผมหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคน จะมีประโยชน์กับบุคคลทั่วๆไปที่อาจจะมีความสนใจเรื่องเกี่ยวกับจิตวิทยา แล้วก็มีความสงสัยว่าจิตวิทยาเนี่ยคืออะไร หวังว่าคลิปนี้จะช่วยตอบคำถามได้หลาย ๆคำถาม แล้วก็ช่วยทำให้เราเนี่ยเข้าใจจิตวิทยาในทางด้านที่ถูกต้องมากขึ้น รวมไปถึงอาจจะเป็นการชี้แนะเป็นแนวทาง หรือว่าเป็นลายแทงให้กับน้องๆที่สนใจที่อยากจะเรียนคณะจิตวิทยานะครับว่ามันเป็นอย่างไรล่ะ แล้วก็แต่ละสาขามันแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกๆคนครับ ก็อาจจะทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจมากขึ้น ปรับเปลี่ยนวิธีคิดมุมมอง mindset มากขึ้นเกี่ยวกับจิตวิทยาเนาะ แล้วก็มองเห็นความสำคัญนะครับว่าจิตวิทยาเนี่ยมันมีความสำคัญอย่างไร เพราะว่าผมอยากจะบอกจริงๆว่าศาสตร์นี้มีความสำคัญมากๆ และศาสตร์นี้น่าจะเป็นเพียงแค่ศาสตร์หนึ่งในไม่กี่ศาสตร์ที่ AI ไม่สามารถทำแทนได้ครับ นี่คือแนวคิดดีๆจาก P สุรเชษฐ์ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ